ไม่ใช่วิดีโอเรา เอาละครับนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง เป็นเซตที่3แล้วครับ วันนี้เราจะฝึกหนักมากแล้วก็3เซตแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ดูเซตต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นอะไร เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่ BUTA SHABU ก็มีของหลายอย่างครับ ปกติผมก็มากินบ่อยนะแต่ว่าเพียงแต่ไม่ถ่ายวิดีโอแต่หนนี้มาแล้วไหนๆก็ ถ่ายซะหน่อย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าของกินเขาจะ มีอะไรบ้าง แต่ที่เด็ดก็คือปลาแซลมอนครับ ขอบคุณครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในนะครับ นี่เมนู นี่เมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะกิน ไอ้นี่ เดี๋ยวผมที่จะกินก็คือไอ้นี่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  ครับกินแค่นี้แหละ วันนี้ก็ ทำงานหนักนะครับฝ่ายตรวจสอบบัญชี
เอาของก่อนเลย
สันคอเนาะ
อันนี้ก่อนเลย
แซลมอน
แซลมอนเอา
สันคอสวยๆ แผ่นใหญ่มากครับดูหน้าเล็กไปเลย
เทียบกับหน้าเหรอคะ
อย่างนี้เท่ว่ะ <laughs> จริงๆเดี๋ยวกล้องมาถ่ายรูป
จริงเหรอ
เออเท่จริง มันดูแบบว่า เท่จริง
ๆนี่ให้ดูนี่ค่ะ
นี่คือยำสาหร่าย
นั้นสั่งของเพิ่มยัง
ใจเย็นแม่
กำลังมา
ก็แม่เจอตอนปล่อยลมรถอ่ะเนื้อกับไอ้นี่อ่ะ
เหมือนเลย
ดีเราก็ล้มแต่ว่าเราไม่สนใจ
พี่ตูนชวนไปกินยาบูโต
เนื้อลายเนื้อลาย เราไม่สนใจน้ำเลยนะ
อร่อยมากครับเดี๋ยว
เราจะเอานี้มาตรงนี้อันนึง
เดี๋ยวรอดู
น้องค่ะ
ปลาแซลมอน
เอาข้าวเอาน้ำใส่ตรงนี้เยอะ
เด็ด เอาละครับ ตอนนี้ถ้วยที่2ของเราก็มาแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ถ้วย
ถ่ายให้หน่อย ถ่ายด้วย
นี่ก็คือ
แซลมอน ดอกแซลมอน
ดอกแซลมอน
หน้าตัวเอง
ครับ
พี่พลอยจ๋า
อันนี้จานนี้เราสั่งกันมา 20 ชิ้นครับ
สี่
จานละ 20
นี่จริงๆร้านนี้เกิดขึ้นจากไอ้ข้าวนะ
เนี่ย
ถ้าข้าวไม่ไปพูดเรื่องไอ้ข้าวฟังไปกินที่นั่นนะป่ะ
ก็จะไม่ได้มารอบสองก็ดีได้ไม่ได้มารอบสองใช่ไหม
มันจะไม่มีใครมาแกไม่มาแค่ นี้
อ๋อครับ
เจ๊พี่หมู
ใช่เป็นความดีของข้าวนะ
ฟินมากค่ะ
อันนี้คือสายรับสายสำหรับสายเนื้อนะครับผมเนื้อวัว อันนี้
ใส่แล้วใช่ไหม
เนื้อติดมัน
ไม่มีหรอ ไม่รู้อยู่แล้ว ไปค่ะเดี๋ยวเดียว
หิน เต้าหู้ชีส แม่จ๋า
เอาละครับนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่ง เป็นเซตที่3แล้วครับ วันนี้เราจะฝึกหนักมากเราก็3เซตแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ดูเซตต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นอะไร อันนี้คือหมูชีส อร่อยขนาดไหนครับตั้งแป๊บเดียวไม่ทันได้ถ่ายเลย
นี่ก็เดี๋ยว ก็ตังพ่อกันดีที่เดี๋ยวฉันลืม
หายไปแล้ว2ชิ้น
ก็หา มาจะลืม
เอาเลยครับแม่ครับเอาเลยครับ
ดูเอาใจเนาะดูดัดจริตยังไงไม่รู้
มันดัดจริตมึงจะโลนี่ไปกูน่าตกใจมัน
อันนี้ปลาอะไรแล้วครับ
ปลาดอลลี่ค่ะ
ที่หมูมันดัดจริตมากนี่จะดีแบบ
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่
รู้สึก
หมูชีสนะครับ
ได้
<laughs> เอาละครับ แล้วเราก็กินกันอย่างท่วมท้นมาก โดยการใช้เวลาของเขาชั่วโมงครึ่ง อย่างมีคุณค่าที่สุด เป็นยังไงบ้างครับ คุณปอย
อิ่มมากอื้อหือถึงคอเลยตอนนี้ถึงคอ
ไอติมเป็นไงบ้างครับไอติม
อิ่มโคตรเยี่ยมเลยแมคคาเดเมีย อร่อย
อร่อยครับ มากันได้ครับ BUTA SHABU สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้คลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อก็ แล้วแต่สายลมจะพาไป ขอบคุณแก๊งตัวกลมมากนะครับ บ๊ายบาย